มาค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่าการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ อ่าจำได้ไหม เขาให้ส่วนของเส้นตรงมาใช่ไหม อันนี้โจทย์ให้ใช่ไหม ทีนี้น้องกางวงเวียน ให้ยาวเกินครึ่งไปนิดนึง อ่ะ สมมุติน้องมองว่า เอ บี ครึ่งนึงตรงเนี้ย น้องกางให้มันยาวเกินครึ่ง หรือว่าน้องจะกางยาวเท่า เอ บี ไปเลยก็ได้ นึกออกไหม จะได้ง่ายทุกคนจะได้ทำเหมือนกัน อ่ะ กางวงเวียน ยาวเท่ากับ เอ บี อืม ทีนี้น้องเอาวงเวียนที่น้องกางตรงนั้นแหละ ขอขอโทษที เอาเอาวงเวียนที่กางตรงนั้นปุ๊บ น้องเอามาปักที่ A ใช่ไหม แล้วน้องก็หาจุดตัด อ่ะสมมติมันตัดตรงนี้ อ่ะตามที่เขาบอกแหละ มันตัดตรงนี้ อันนึงก็จะตัดตรงนี้ น้องมาปักที่ B อันนึงตัดตรงนี้ อันนึงตัดตรงนี้ แล้วมันก็จะได้สองจุดใช่ไหม น้องลากเส้น น้องลากเส้นตรงลงมา ตั้งชื่อสักชื่อหนึ่งเหมือนในนี้เขาจะตั้งเป็น P P พี คิว ใช่ไหม แล้วก็จุดตัดตรงนี้ก็จะเป็น C ทีนี้น้องจะรู้ได้ยังไงว่า เอ ซี เนี่ยยาวเป็นครึ่งหนึ่ง ยาวเท่ากับ ซี บี ก็คือมันแบ่งครึ่งใช่ไหม น้องก็ใช้วงเวียนปักวัด เอ ซี อย่างนี้ แล้วน้องก็วงเวียนเดิมตรงเนี้ย โดยที่ไม่ต้องอ้าไม่ต้องหุบมันอะมาปักที่ ซี บี ถ้ามันยาวเท่ากัน โดยที่น้องไม่ได้ทำอะไรกับวงเวียนเลย แค่เอามาปักเฉยๆ แล้วมันเท่ากัน แสดงว่ามันทำไม แบ่งครึ่ง ทีนี้มาดูการให้เหตุผล นี่คือรูปที่น้องได้นะ หนังสือเขายกมาไว้ตรงนี้ละ อ่ะ เขาเติมตรงนี้มาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วย อ่ะ มาดูกัน การให้เหตุผล เขาบอกว่า ลาก เอ พี พี บี เอ คิว และ คิว บี จะได้ว่าอะไรบ้าง สามเหลี่ยม เอ คิว พี A อ๋อ เอ พี คิว โทษที เอ พี คิว จะคล้ายกับสามเหลี่ยม บี พี คิว เกิดความสัมพันธ์แบบไหน ด้านด้านด้าน ทำไมด้านด้านด้าน นี่ เอ พี ถูกไหม นี่ บี พี ถูกไหม อืม มันยาวเท่ากันไหม น้องยาวเท่ากันเพราะว่านี่มันแบ่งครึ่งมาเมื่อกี้ถูกไหม อ่า แล้วก็มีอะไรอีก คิว พี กับ ไม่ใช่ อันนี้อะไร A เอ คิว กับ บี คิว เหมือนกันเลย แล้วก็ พี คิว กับ พี คิว ตรงนี้คืออะไร ด้านร่วม อ่ะเขาให้มาละ ทีนี้ อ๋อ นี่ไงเขาบอก เอ พี บี พี รัศมีเท่ากัน เอ คิว บี คิว รัศมีเท่ากัน แล้วก็ด้านร่วมใช่ไหม ทีนี้ มุมหนึ่ง กับมุมสอง มุมเหตุผลก็คือมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากัน ทุกประการมีขนาดเท่ากัน นี่ อ่า เขาบอกมาใช่ไหม ทีนี้มาดู อ่า สามเหลี่ยม เอ พี ซี เอ พี ซี โอเค กับสามเหลี่ยม บี พี ซี อ่า เขาให้ดูสองรูปนี้มีความสัมพันธ์กันแบบใด แบบ อ่า ดูสองรูปนี้ อันนี้ซ้ำกันด้านมุมด้าน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้นะคะ ด้าน มุม ด้าน เพราะ เอ พี เท่ากับ พี บี จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวข้อนี้ก็คือเราจะเขียนไปพร้อมกันนะ แต่ข้อต่อไปอ่ะ พี่จะเขียนมาให้เลย แล้วก็พี่จะพูดอธิบายอย่างเดียวเนาะ เพราะไม่นั้นคลิปมันจะยาวเกิน โอเคไหม จากการสร้าง ใช้รัศมีเท่ากัน มีมุมไหนอีก ด้านมุมด้านใช่ไหม ด้านไปแล้ว มุม มุมหนึ่งกับมุมสอง อ่ะ น้องย้อนไปดูเองเลย มุมหนึ่ง มุมหนึ่งกับมุมสอง นี่เขาให้มาแล้วด้วย มุม คู่ที่สมในกัน แล้วก็มี พี ซี อ๋อ มันมีอันนี้ด้วยนะ เอ้ย ไม่ต้อง พี ซี เท่ากับ พี ซี ด้านอะไรคะ ด้านร่วม โอเค แล้วเราจะได้อะไร เราจะได้อันนี้ใช่ไหม เราจะได้ เอ ซี เท่ากับ บี ซี จากอะไรคะ ด้านคู่ที่ของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการ จะมีความยาวเป็นไง เท่ากัน อืม ได้ยัง อะ โทษทีลายมืออาจจะไม่สวยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปที่สามจะจะคัดลายมือให้ อ่าที่เหตุการให้เหตุผลข้อที่สองก็ประมาณนี้นะคะ